สำหรับชาวราศีมังกรนะครับอ้าวเดือนมีนาหกเจ็ดโชคลาภจะทรงไหนดีนะครับอ่าเขาบอกว่าสำหรับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเขาบอกว่าอะไรที่เป็นในเรื่องของความฝันนะอะไรที่เกี่ยวกับนิมิตนะในเรื่องของจินตนาการ นำโชคลาภมาให้นะครับ แต่ไพ่เดวิลเนี่ยมันขึ้นมาเตือนเขาบอกว่าเอ้ยเดือนนี้เนี่ยเอาแบบพอสนุกสนานนะอย่าเอาแบบจนโอเวอร์นะครับหรือว่าทุ่มทุนสร้างขายบ้านขายรถไม่เอานะครับนะแนะนำให้ซื้อล็อตเตอรี่กับผู้หญิงนะผิวคล้ำสูงวัยนะครับนะมักจะนำโชคลาภมาให้ชาวราศีมังกรนะครับอ่าเดือนนี้นะสำหรับคนที่อยากจะหาจ็อบเพิ่มนะธุรกิจเพิ่มเขาบอกว่าทำได้นะทำให้เต็มที่นะใช้ความสามารถของตัวคุณเองเนี่ยนะเขาไม่รับประกันรายได้นะไม่ได้มีไพ่เหรียญขึ้นมาเขาบอกว่าทำให้เต็มที่เถอะนะแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเองนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับขอให้รวยให้รวยนะครับ